นี่นะครับผม ได้ไข่ลวกมาใส่น้ำนะครับผม ต้มพอลวกๆดีๆนี่ครับ ปลากระป๋อง ใส่เป็นโตเลยนะครับ อืม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องแนวอยู่แนวกินนะครับผมเอานะครับมื้อนี้ก็บ่ต้องบ่ไรห้างนะครับมื้อนี้ก็ได้ เมนู ยอดฮิตช่วงสิ้นเดือนนะครับผมก็เป็น นี่ครับผมอาหารญี่ปุ่นนะครับเป็นหยังคือว่าเอิ้นนะฮะว่าอาหารญี่ปุ่นนะครับก็ได้ใส่ตะเกียบนะครับนี่ครับผม <laughs> เอานะครับใหม่ๆฮ้อนๆเลยนะครับเมนูง่ายๆครับมื้อนี้ช่วงสิ้นเดือน นี่นะครับผม ได้ไข่ลวกมาใส่น้ำนะครับ นะครับผม ต้มพอลวกๆดีๆนี่ครับ นี่ใส่ลงไปครับผม อ่ะใส่เลยครับ หาแนวแซ่บๆมากินไปพร้อมกันนะครับผม อืม อืม แกมกับผักสดๆนะครับ นี่ ลืมข้าวนะครับนี่ แนวเข้ากันอีกอย่างหนึ่งก็คือครับนี่ครับผม ปลากระป๋องนะครับผม เอานี่เทลงไปเลย นี่ แนวเข้ากันอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอานะครับ เมนูช่วงปลายเดือนนะครับช่วงสิ้นเดือนก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ไข่เหลืองๆนะครับเพราะว่า เป็นยางเหนียวๆนะครับแซ่บดีนะครับ เป่าก่อนนะครับมันร้อน อืม อืม ปลากระป๋อง ตัวใหญ่เลยครับ อืม ไข่เหลืองนะครับ เหลืองอุ้ยๆอย่างงามเลยครับ ปลากระป๋อง ตัวใหญ่เลย อืม ไข่เหลืองอีกครับ อืม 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 ปลากระป๋อง ใส่เป็นตัวเลยนะครับ อืม ตอนไข่ก็จะเป็น พ่อลวกๆนี่ครับไข่ขาวนะครับ อืม ไข่ใส่กับเส้น สดแบบที่เนี่ย <laughs> อืม อืม งามจังหน่อย นี่ครับ อืม ปลากระป๋อง ตอนใหญ่ๆเลยครับ แซ่บนะครับผม อืม แซ่บคักหลายนะครับ เอานะครับ ขออนุญาตเสร็จก่อนจักหน่อยครับ เวลาเรา กินอาหารนะครับผม เวลาเราเคี่ยวเราหยำเราก็ต้องเคี่ยวให้มันละเอียดหรือว่าหยำให้มันแหลกๆนะครับ เวลากระเพาะเราทำงานนะครับนะครับก็สิทำงานได้เต็มที่นะครับร่างกายก็สิดูดซึม สารอาหารนะครับที่เรากินเข้าไปได้ดีที่สุดคือกันนะครับผม พอแต่เรากิน อาหารแล้วนะครับกินข้าวกินปลาแล้วนะครับก็ต้องตามด้วยน้ำนะครับผม การกินน้ำของคนเฮานั้นนะครับเราก็ต้องกิน ให้มันเพียงพอนะครับผมในแต่ละมื้อ โดยที่บ่ต่ำกว่า หกถึงแปด แก้วนะครับหรือว่าประมาณสองลิตรนะครับผม พอได้กินน้ำลงไปก็ เป็นสีอิ่มๆคักกว่าเก่านะครับผม <laughs> เอานะครับ คนเฮานะครับบ่ว่าสิหิวส่ำใดนะครับก็สิกินได้ส่ำอิ่มนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ ได้รับชมคลิปแล้วนะครับถ้าถึงอกถึงใจนะครับก็ฝากนะครับผมฝากกดติดตามให้นำแน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมนำแน่เด้อครับผม นะครับสำหรับท่านใดที่มักนี่นะครับมักเมนูนี้นะครับก็พยายามจะซดน้ำหลายนะครับเพราะว่าเพราะว่าในน้ำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ก็ สิมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบอยู่หลายนะครับก็สิบ่ดีต่อร่างกายเฮาปานใดนะครับเฮาก็ต้องประยุกต์กินเอานะครับผม เอานะครับสำหรับถ้ามีกิริยาวาจาใดบ่เหมาะสมบ่สุภาพก็ กราบขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอให้ท่านที่ เขามารับชมคลิปนะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับผมเฮงๆปังๆมั่นๆตลอดปีแล้วก็ ตลอดไปนะครับผมขอให้มีเหี่ยวมีแฮงนะครับสู้กับการกับงานสู้กับปัญหานะครับที่เข้ามานะครับผมสู้ไปนำกันสู้ไปพร้อมกันคือเก่านะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ไว้พบพ้อกันใหม่มื้อหน้านะครับหรือว่าคลิปหน้านะครับว่าเฮาสิมีเมนูแซ่บๆอิหยังมาสู่เบิ่งสู่กินอีกคือเก่านะครับผมสวัสดีหลายๆครับผม ครับ